เอาสดสดสด
จุดได้ค่ะ
โอ้ยหลวงพ่อก็บอกในหัว สองหัวก็ดีกว่าอัน
โอ้ยแม่ก็ตูดดีก็ได้
อีถั่วมื้อนี้แกงเฮ็ดเผิงได้ถั่วเอ้ยมาเด้อ
บ่หัวอยู่ดอกว่า ข้าเกลียด
แซ่บ
หัวก็ม่วนไปมือหนึงอยู่
เอา
ตอนนี้
ใคร ต่ออายุเนาะหัวล้อ
ต้องมาเฮ็ดเพิ่ม
เออ
หัวล้อต่ออายุยังว่านะ
มันนั่นฮกขุดลูกปาดเจียว
มือนี้หัวสองเกลือสามเกลือ
ยั่วนะ อยู่คนเดียวบ่ได้
โอ้ ได้ยินบ่ไอ้วาดว่ามื้อหนึ่งให้หัวสองเทื่อ
เดี๋ยวสิเป็นโรคซึมเศร้า
เออ
โอ้
โอ้ ตาย
เอาหัวคุณมีแล้วนี่
ตายได้ข่อยสอง
เจ้าไปในบ้านก็หัวอีกไปนี่ก็ได้
หมู่อะไรก็หัวแซ่บๆเลยเนาะ
หืม
เจ้าคนในบ้านก็ไปหัวอีกมีผู้บอกหัวก็
โอ้ยหัวดอก อืม
อยู่ผู้เดียวก็เหงา
มันไปบางหันบ่บางหันเพิ่นยังถามเนี่ยเพิ่นว่า
อืม
เขาโหเพิ่นหยังนะ
เขาหัวเผลอสิ
หัวเด่นชื่อนี่เรียกเรียกกุ้ง อืม
หัวมวนนี่แหละเนาะ
แม่นสิบ่ให้หัวสักเลย
มวนตัวจังหัวเนาะ
อยู่ผู้เดียวกับหัวนี่นะเหือเขาสิว่าพี่บ่าย
เอาหัวนำโทรศัพท์จังซั่นแหละเนาะ
ว่าน้ำโทรศัพท์ว่าหยัง
แน่นอน แน่นอนเห็นมันยัง
เอามันมีอารมณ์ร่วมหั่นเด้เฮ็ดจั่งใดซั่นน่ะ เลี้ยงหมาก็ยังเว้านำหมาเลี้ยงแมวยังเว้านำแมวเนาะ
อันคนลาวอันผัวกับเมียจะเห็นบ่
น่ะน่ะน่ะเอาฟังฟัง
เพิ่นเอาใบหน้าใบจดทะเบียนสมรสใบหยังนั่นแหล้วออกมาให้ผัว
ด้วย เออ
นั่น
ใบนี้ใบหยังหั่นล่ะ
เอ้ย
ใบนี้ใบสมรสอันเพิ่นว่า ยามใดมันสิสิ้นสุดใบทะเบียนสมรส
โอ้ยอ๋อ
เขา
ผัวแล้วว่ามันสิ้นสุดเป็นกันตลอดชีวิตไปเลยเนาะ
อืมอืม
อันนั้นเขาเอิ้นว่า
มันเป็นหยังคือบ่เขียนสิ้นสุด
คอนเทนต์คอนเทนต์เขา
มันคือบ่เขียนอันคือแนวอื่นไว้เพื่ออะไรเงี้ย เพิ่นอยากได้ผัวใหม่
คือบ่มีว่าวันเดือนนั้น
คอน
นั่นแหละ
ปีนี้สิ้นสุดนะ
อืมอืมอืม
คอน
มันมีตลอดชีวิต
อืม
เอิ้นคอนเทนต์คอนเทนต์
นะ
อืม
เป็นหยังจังอยากได้ผัวใหม่ล่ะ
คุมื้อนี้เฮ็ดแปลกๆเด้คุมื้อนี้คอนเทนต์
ว้ายว่าอยากได้ผัวใหม่จังได๋อันนั้นมันตายแล้วเพิ่นว่า
<laughs>
โอ้ย
คอนเทนต์ยังว่าคอนเทนต์
อยากเอาผู้ใหม่นี่แหล้วก็เราหัวอยู่คนเดียว
ซะเอิ้น
เขาเฮ็ดเบา
คอน
เอาเงิน
เอาคนหัวน่ะนะ
คอนเทนต์คอนเทนต์เอาหาเงิน
มันเฮ็ดดีอยู่เด้
เขาอยากได้เงินน่ะนะ
อืมเขาเฮ็ดเป็น
นี่ล่ะเฮ็ดแนวนี้ล่ะนี่ถ่ายแนวนี้ล่ะเขาสร้างคอนเทนต์เฮ็ดเอาเงิน
มันเฮ็ดดีอยู่อีตัวนั้นนะ
อืมอืม
มันก็ยังบ่ยังน้อยอยู่นั่นนะ
อืม
คนลาวดอกไปเบิ่งนี่ดี
คนไทยก็เป็นแอมเฮ็ดกูมือเด้อ
เป็นแต่อยากหัวนั่นละก็เว้าเป็นแต่อยากหัวพร้อม
อันเทื่อกับผัวกับเมีย
มัน เฮ็ดคือพร้อมน่ะนะ
พ่อลูกก็ทายเอา
อืมนี่แอมเฮ็ดกูมือแล้วมันได้หลายเติบแล้วเด้
อันเพิ่นอันผัวเพิ่นนอนอยู่ มามามา
ว้ายเจ้าก็บาย
เพิ่นทวงเมียเพิ่น
โอ้ย
เว้าไป
นอนฟังมือได้ยาตาย
เออ มื้อนี้ มื้อนี้อิหยังแล้วเพิ่นว่าอารมณ์ดีอย่ามาเว้าเด้เมียเพิ่นมาเฮงอารมณ์บ่ดี
หัวลมดีเมีย